วันชัย สอนเสนียด
จากสวสู่สวะ
สู่สุนัขกฎหมายรับใช้สทร
รับงานผลักดันกาสิโน
ในท่าเรือคลองเตยสวัสดีมิตรรักแฟนคลับ King-โพธิ์แดงทุกๆท่านวันนี้คิงต้องขอนำความระยำของไอ้ทนายวันชัยสอนไม่จำคนอย่างมึงนะอย่าไปใช้เลยอย่าไปใช้เลยสอนสิริสอนเสนียดจังไรน่าจะเหมาะกว่าโดยไอ้วันชัยเคยมีประวัติร่วมขบวนการต่อต้านรัฐบาลทักษิณในอดีตและรัฐบาลยิ่งลักษณ์จนได้เป็นสวในยุคคสชยาวๆเลยแต่วันนี้มันกลายเป็นกิ้งก่าได้ทองเปลี่ยนสีไปเป็นสีแดงเชียไอ้เสือกทุกเรื่องไปซะแล้ว
เอ้ยสอนเสนียด แม่ จริงๆเลยเชียว
นักกฎหมายทนายความชื่อดังสุดท้ายมันก็ยอมเอาวิชาความรู้มารับใช้นักการเมืองเคยปล้นชาติปล้นแผ่นดินมาหลายสิบปีนั่นก็เพราะไอ้วันชัยมันไม่ต้องการตกต่ำไม่อยากว่างงานขาดรายได้ไม่อยากไปว่าความให้เหนื่อยยากลำบากลำบนเหมือนอดีตทนายคู่หูของมันอย่างทนายประมาณเพื่อนเก่าที่ขอแยกทางเลิกคบกับไอ้วันชัยไปตั้งนานแล้วไอ้วันชัยมันจึงเริ่มหานักการเมืองใหญ่ของเพื่อไทยตั้งแต่ก่อนการโหวตนายกหลังจากการเลือกตั้งปีหกหกซึ่งครั้งนั้นพวกเรายังจำได้ไอ้วันชัยมันออกอาการเลยว่า
รู้สึกดีใจโล่งอกที่ได้เลือกโหวตให้นายกเศรษฐาเป็นนายก
ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาไอ้อดีตทนายวันชัยก็กลายเป็นสวได้กลายเป็นสวะลอยไปลอยมาในวังวนการเมืองจนได้ลอยไปถึงบ้านจันทร์ส่องหล้าและได้ปวารณาสวามิภักดิ์ต่อไอ้แมวเสือกทุกเรื่องไปซะเลยแม่ปะโถเดิมทีนั้นไอ้แมวก็ไม่ได้ขาดมือกฎหมายเพราะเพื่อไทยก็มีคนเก่งๆอยู่หลายคนแต่ทุกคนล้วนแต่มีภารกิจหลักกันหมดไอ้วันชัยมันจึงสบโอกาสอาสาขอไปช่วยผลักดันดูแลการจัดตั้ง Entertainment Complex มีคาสิโนรวมอยู่ด้วยเพราะไอเชียนี่มันรู้ว่าคาสิโนจะมีผลประโยชน์มหาศาลถ้าช่วยไอ้แมวในเรื่องนี้ได้น่าจะได้รับผลตอบแทนงามๆก็เลยส่งไอ้วันชัย สอนเสนียดได้ไปนั่งกรรมาธิการในคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติการท่าเรือแห่งประเทศไทยเลยโดยคณะนี้แม้จะมีหน้าที่หลักในการปรับปรุงและร่างกฎหมายการท่าเรือที่ไทยเราใช้มานานกว่าเจ็ดสิบแปดปีแต่หน้าที่ไอ้วันชัยนั้นคือการเข้ามาเปิดทางเปิดช่องโหว่เปิดรูรั่วทางกฎหมายในทุกๆเรื่องเพื่อเอื้ออำนวยในการจัดตั้งคาสิโนในพื้นที่ท่าเรือคลองเตยของการท่าเรือจ้าพี่น้องฟังแล้วหลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมต้องเป็นท่าเรือคลองเตยด้วยนั่นก็เพราะเพราะเป็นพื้นที่ผืนใหญ่ผืนสุดท้ายในย่านนั้นแล้วขนาด สองพันสามร้อย ไร่เป็นของการท่าเรือตั้งอยู่บนทำเลทองในย่านศูนย์กลางธุรกิจสภาพแวดล้อมก็มีโครงการภาครัฐเอกชนตั้งแต่ระดับพันล้านหมื่นล้านไปจนถึงแสนล้านกันเลยทีเดียวเชียวเกิดขึ้นอย่างมากมายตรงนั้นและมีโรงแรมระดับห้าดาวหกดาวเกิดขึ้นอย่างคับคั่งมีรถไฟฟ้าทางด่วนศูนย์การค้าระดับโลกจึงเหมาะแก่การตั้งคาสิโนและ Entertainment Complex เป็นที่สุดอ้อ แถมไอ้แมวมันยังตั้งไอ้วันชัยตั้งเป็นรองประธานคนที่หนึ่งด้วยนะจ๊ะพี่น้องเพื่อให้สามารถสั่งการหรือมีบทบาทได้เต็มที่คือแม่มทำงานแทนประธานได้เลยแล้วล่ะแล้วคิงก็ไปเจอโพสต์ของการท่าเรือแห่งประเทศไทยที่โพสต์ไว้ปลายเดือนเมษาที่ผ่านมานี่เองซึ่งไอ้คณะกรรมาธิการวิสามัญที่มีไอ้วันชัย สอนเสนียดเนี่ยได้ไปศึกษาดูงานถึงท่าเรือแหลมฉบังเลยพี่น้องชมท่าเรือคอนเทนเนอร์ชมท่าเรือท่องเที่ยวท่าเรือสำราญด้วยโดยไอ้วันชัยแม่มรับคำสั่งให้ไปดูด้วยว่าตั้งคาสิโนทั้งท่าเรือคลองเตยและท่าเรือแหลมฉบังไปเลยก็ได้ไหมแม่ปะโถเพราะฉะนั้นในช่วงนี้หรือช่วงไหนๆที่ไอ้เสือกทุกเรื่องมันโดนเล่นงานเราก็จะเห็นไอ้วันชัย สอนเสนียดมันออกมาปกป้องเป็นปกติทุละพวกเราอย่าได้แปลกใจกันเลยเพราะไอ้อดีตทนายวันชัยที่เคยกลายเป็นสวเป็นสวะเป็นแพขยะลอยตามน้ำวันนี้แม่มได้กลายเป็นสุนัขกฎหมายนอกระบบให้ไอ้ทักษิณไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้าโดยไอ้วันชัยหวังกอบโกยผลประโยชน์ครั้งสุดท้ายในชีวิตจากส่วนแบ่งคาสิโนนี่แหละจ้าพี่น้อง
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ King-โพธิ์แดงกันด้วยนะจ๊ะ